สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม พี เอ็ม ซี นะครับ แล้ววันนี้ครับเราจะมาเปลี่ยนอาชีพ Rebellion กันนะครับผม ณ ตอนนี้นะฮะ ผมเลเวล เก้าสิบเก้า แล้วนะครับผม แล้วก็ job เลเวล เจ็ดสิบ แล้วเนาะ ในส่วนของวิธีการเปลี่ยนอาชีพ Rebellion นะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องมาเริ่มต้นกันที่เมืองมอลล็อกกันก่อนนะครับผม ในการที่เราจะเริ่มต้นในการเปลี่ยนอาชีพเป็น Rebellion นะครับผม มาที่เมืองมอลล็อกนะฮะ แล้วก็เดินลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ อ่ะ เดินออกว้าไปนะฮะเมื่อออกมาด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวเราจะต้องเดินไปคุยกับ เอ็น พี ซี ก่อนนะครับ เอ็น พี ซี จะอยู่แถวๆตรงนี้นะฮะ เดินออกมาด้านขวานะครับ เดินลงมาเลยนะฮะ เดินลงมาเสร็จปุ๊บ เอ็น พี ซี จะยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่คือ เอ็น พี ซี ตัวแรกนะครับ ที่เราจะต้องคุยในการรับ quest เปลี่ยนอาชีพ Rebellion นะฮะ อ่ะ เดินเข้ามาให้ชิดๆนะครับผม ชิดๆเข้ามาอีกหน่อยนะฮะ แล้วก็กดคุยไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ แล้วก็กดว่าหนีไปก่อนดีกว่านะครับผม แล้วมันจะทำการวาร์ปเรามาตรงนี้นะฮะ แล้วก็ทีนี้นะครับ เราจะต้องไปที่เมืองอินบอทนะครับผม โดยวิธีการไปนะครับผม ผมแนะนำว่าให้ไปเริ่มต้นอยู่ที่เมืองอิสลูดนะฮะ หรือว่าไปที่เมืองจูโน่เลยก็ได้นะ ถ้าใครมีวาร์ปจูโน่ไปนะครับผม อ่ะ เรามาถึงที่เมืองอิสลูดกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปที่เมืองอดิบาลันก่อนนะฮะ หรือว่าเมืองนากานั่นเองนะครับผม มาถึงอดิบาลันปุ๊บนะฮะ แล้วก็วาร์ปไปจูโน่ได้เลยนะครับผม อันนี้เอาไว้ย่นระยะทางนะครับ จากที่เราจะขึ้น airship ที่เมืองอิสลูดใช่ไหม อันนี้เราจะแบบวาร์ปเพื่อความเร็วนะฮะ บางครั้งมันก็จะรอนานนะฮะ การรอ airship บางครั้งมันมันนานซะเหลือเกิน <laughs> ก็แนะนำว่าวาร์ปมาจูโน่เลยครับ แล้วเราก็ต่อ airship ไปที่เมืองอินบอร์ดได้เลยนะครับผมนะฮะ เดินไปขึ้น airship กันก่อนนะครับผม เดินออกมาฝั่งซ้ายนะฮะ มาตรงแถวแถวรูปแว่นขยายนะครับผม แล้วก็เดินขึ้นมาตรงนี้นะฮะ เดินเข้าวาร์ปไปเลยครับ อ่า เข้าวาร์ปมาปุ๊บใช่ไหมครับ คุยกับผู้หญิงคนนี้นะฮะ เดินเข้ามาปุ๊บนะครับ จะมีอยู่สองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้จะมาจากเมืองอิสลูดนะครับผม ถ้าเราไปฝั่งนี้เราจะไปที่เมืองอินบอร์ดนะฮะ คุยได้เลยครับ เดินขึ้นมาข้างบนนะฮะ แล้วก็ออกขวาไปนะครับผม เพื่อที่จะขึ้น airship ไปอินบอร์ดนั่นเอง อะไร โอเคนะครับผม ณ ตรงนี้นะฮะ เราก็มานั่งรอนะครับ ที่จะไปเมืองอินบอร์ดกันเนาะ แต่สำหรับใครนะครับผมที่มีวาร์ปไปอินบอร์ดก็วาร์ปไปได้เลยนะ แล้วก็มันมีบริการวาร์ปแต่ละเมืองด้วยนะครับผมที่จะมีบิช็อปหรือว่าพวกพีทต่างๆ เขายืนขายวาร์ปกันอยู่ที่เมืองอิสลูดนะฮะ ที่แนวหนึ่ง ก็แนะนำว่าไปตรงนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็ซื้อวาร์ปเขาประมาณหมื่นหนึ่งนะฮะ แล้วเขาก็จะวาร์ปไปที่อินบอร์ดเลยนะฮะ เพื่อง่ายต่อการเดินทางเนาะ ลดระยะเวลานะครับ แล้วก็มาถึงเมืองอินบอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเข้าวาร์ปไปได้เลยนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ ออกจาก airship ลงมานะครับผม เดินลงมานะฮะ แล้วก็ออกไปฝั่งซ้ายนะครับ อ่าแล้วก็เดินลงบันไดไปนะฮะแล้วก็เข้าไปในห้องของ Airship นะครับผม เดินคุยออกฮะ คุยออกไปครับ ปุ๊บเดินออกมาด้านนอกนะครับผม อ่าใกล้จะถึงแล้วนะฮะ เมื่อออกมาจาก Airship นะครับผมเดินลงมาด้านล่างนะครับข้ามสะพานลงมานะฮะเดินเลียบทางซ้ายมาหน่อยนะครับ ค่อยเดินลงมาเลย เดี๋ยวเราก็จะถึงตรงที่เปลี่ยนอาชีพแล้วนะฮะ นี่ครับผมมาถึงตรงนี้นะครับผมจะเจอทาเวน แทเวนหรือเปล่า เอ่อชื่อว่า Sentinel อะ Sentinel นะครับผมแล้วก็คุยได้เลยนะครับผมเดินเข้าไปคุยข้างในนะฮะ ไปเขาก็จะ warp เราเข้าไปนะครับโอเคเข้ามาตรงนี้นะครับคุยกับคนนี้นะฮะ ปุ๊บ กดคุยเรื่อยๆนะครับผมค่อยๆกดไปนะฮะ นอกจากวิธีนี้ไม่มีทางอื่นแล้วนี่อ่าโอเคนะครับผมแล้วมันจะพาเรา warp เข้ามาตรงนี้นะฮะแล้วก็กดคุยกับอ่าคอนิกนะครับ อ่ะไม่พอใจแต่เลือกที่จะลงนามนะครับผมไปฮะแล้วมันก็จะพาเรา warp มาตรงนี้นะครับผม แล้วก็คุยกับคอนิกรอบหนึ่งนะฮะ เราคุยปุ๊บใช่ไหมมันจะแปลงเราเป็นเซซิลนะครับผมโดย quest นี้นะครับเขาจะให้เราไปเก็บ iron นะครับผม iron นะฮะโดยที่เราต้องมาคุยกับคันโยกตรงนี้นะฮะ กดว่าเริ่มทำนะครับผม มันจะมี item ตกออกมานะครับผมให้เราเก็บอันสีดำนะมันจะมีทั้ง iron ธรรมดาแล้วก็ อันสีดำนะครับผมให้เก็บอยู่ห้าชิ้นนะครับในการทำปืนเนาะ อ่ะเห็นไหมมันจะมีคน มีคนเข้ามาทำร่วมกับเราได้ด้วยนะครับผมถ้าของมันออกมาไม่เพียงพอนะครับผมเพราะว่าในการทำปืนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้ทำปืนไม่ติดเหมือนกันนะครับผมก็ให้ทำการรอก่อนนะฮะหรือว่าเดินไปคุยกับคอนอีกรอบหนึ่งเนาะ โอเคนะครับผมมันจะมี cooldown ด้วยนะฮะเพื่อความมั่นใจนะครับเก็บไปสัก สิบ สิบห้า อันก็ได้นะฮะ ปุ๊บเก็บแต่อันสีดำเนาะปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ โอเคได้เท่าไหร่แล้ว อ่าเดี๋ยวผมเก็บมาสักสิบห้าอันแล้วกัน เพื่อความมั่นใจนะฮะ ปุ๊บ อ่ะเมื่อได้มาประมาณ ห้าถึงสิบห้า อันนะครับผมเราก็เดินเข้าไปทางนี้เลยครับ เออก็มาปุ๊บเดินมาคุยกับเครื่องพิมพ์ตรงนี้นะครับผมเพื่อทำการทำปืนนะฮะอันนี้ไม่ผ่านนะครับ <laughs> คุยใหม่นะฮะทำจนกว่ามันจะได้นะครับ เออ โอ้โห โคตรสวยนะฮะ <laughs> กลับไปใหม่นะครับผมกลับไปทำของใหม่นะฮะโดยการที่เราจะต้องหา iron ใหม่นะฮะรอก่อนครับนะตอนนี้นะครับ มีคนเขาทำพร้อมกับเราด้วยเราก็ต้องค่อยๆเก็บไปเนาะ ทำยากมากเลยนะฮะตอนนี้รอก่อนนะครับต้องรอก่อนสักพักหนึ่งเพื่อให้มันรี cooldown ก่อน อ่ะเดินเข้ามาคุยใหม่นะครับผมทำจนกว่ามันจะได้ปืนนะฮะอ่ะได้ปืนแล้วนะครับผมเดินมาคุยกับคอนิกนะครับทำการรายงานนะครับว่าเราได้ปืนแล้วแล้วมันก็จะพาเรา warp มาตรงนี้นะครับผมในส่วนของภารกิจตรงนี้นะครับผมเขาจะให้เราล่า Regular Issue Target นะฮะ อ่ะวิธีการล่านะครับผมมันจะมีชื่อ Bad Standard Issue Target ใช่ไหมฮะให้เราเลือกตัว Regular นะครับผม Standard Issue นะฮะ ยิงนะครับผมประมาณสิบตัวนะครับ Regular นะ อ่ะโอเคนะครับอย่าไปยิง Bad นะครับผมยิง Bad ไม่ได้นะฮะ หาตัวที่ชื่อ Regular นะครับผมง่ายๆเลยครับ แค่ขึ้นชื่อว่า Regular เราก็ ยิงได้เลยนะฮะห้าตัว ปุ๊บหกตัวแล้ว ไหนอะ เยอะมากนะฮะ ไปไหนหมดแล้ว ปุ๊บอ่ะเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเดินต่อไปเรื่อยๆนะฮะในแต่ละ warp มันก็จะมีพวก ตัว Regular กับ Bad ผสมกันอยู่นะฮะพอถึงสิบตัวปุ๊บเราก็ค่อยเดินไปส่งนะครับผมเดินตาม warp ไปเรื่อยๆเลยครับ เข้า warp ไปนะครับเมื่อเก็บครบสิบตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเดินมาถึงตรงนี้นะครับคุยกับอีแวนนะครับผมทำการ warp มานะครับแล้วเราก็คุยกับอีแวนตรงนี้นะฮะ ปุ๊บอ่ะเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เราเป็นอาชีพ Rebellion เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่เรายังติดแอนิเมชันตรงนี้อยู่นะก็ในส่วนของการเปลี่ยนอาชีพ Rebellion ครับง่ายมากๆนะฮะเดินคุยเดินไปเก็บของมาทำปืนนะฮะแล้วก็เดินไปล่า Regular นะครับผมแค่นี้จบแล้วนะครับผมนี่คือวิธีการ Rebellion แบบง่ายมากๆเลยนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับหากท่านชอบใจนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง PMC November ด้วยนะครับผมแล้วก็ติดตามผลงานชิ้นใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ